ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาเจอกับใจอีกแล้วนะคะ สำหรับในคลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ เราจะมาเฮอนะคะ มาเปิดถุงช็อป หลักๆเลยก็จะเป็นช้อปปิ้งจาก Sephora นะคะ เขามีลดราคาตอนช่วงholiday ใช่ปะเราเป็น VIB Rouge นะ เราก็ได้ลด 20% นะคะ แล้วก็จะมีกระจุกกระจิกเล็กน้อยจากนู่นนี่นั่น จะบอกว่าเครื่องสำอางในปีนี้ซื้อน้อยมากจริงๆ สำหรับในคลิปนี้นะ เราไม่ได้มาเปิดไม่ได้มาเห่อคนเดียวนะคะ เราชวนเพื่อนมาด้วยนะคะ นั่นก็คือแอนนั่นเองนะคะ คุณแอนก็เป็นยูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่อยู่ที่อเมริกานะคะ แล้วก็เป็นช่างแต่งหน้าด้วยนะจ๊ะ นางแต่งหน้าสวยนะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะ ทั้ง Facebook ของนาง IG ของนาง แล้วก็ในช่องทางของ YouTube นะคะคือในระหว่างที่ช้อปปิ้งเราก็แบบนะ คุยกับแอนไปด้วยอะไรเงี้ย ว่าแบบเอาอะไรดี มีอะไรน่าสนใจอะไรอย่างงี้ ก็เหมือนว่าจะโดนแอนสิงมาด้วย <laughs> โอเค เพื่อความรวดเร็วของคลิปนี้นะคะ เราก็ไปดูกันดีกว่าว่าตักสอยอะไรมาบ้าง ใครดูคลิปนี้แล้วทนไม่ไหวก็ขออภัยด้วย ก็จะไม่ยอมเสียตังค์คนเดียว <laughs> จาก Sephora เนี่ยเรามีการออเดอร์ถึง 3 ครั้งด้วยกันนะทุกคน สิ่งแรกเลยที่จ้องไว้นานแล้วก็ออเดอร์เป็นสิ่งแรกเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวต้องหยิบแป๊บนึงนะ <laughs> มันจะหนักมากเลยอะทุกคน เขาก็คือเจ้าสิ่งนี้เองชดา dyson เป็นอุปกรณ์ทำผมนะคะของ dyson นั่นเองมาเป็นกล่องสวยหรูกล่องหนังด้วยนะคะ น้ำหนักพอสมควรนะทุกคน อันนี้เนี่ยเป็นเซตที่เป็นสำหรับคนผิว ไม่ใช่ผิวดิ เฮ้ยอันนั้นมันแบบเครื่องสำอางว่ะ อันนี้มันผม สำหรับคนผมเส้นเล็กผมบางอะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นตึ้งนี่ เคยเห็นใน review บ้างแล้วแหละ เพราะมันไม่ใช่ของใหม่อะไรนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ออกมานานแล้วนะคะ แล้วเราก็คิดว่าตอนแรกคือแบบไม่จำเป็นอะไรอย่างนี้เนาะ เพื่อนเราก็แบบเอ้ยมันดีมากนะแกอะไรเงี้ย ทำให้แบบผมไม่เสียนะอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่ amazing อะไรเงี้ย แล้วก็โอเค โอเค โอเค ลองดูก็ได้นะ นี่เลยด้านในนะคะ ประกอบไปด้วยนี่เลย ด้ามจับนะคะ แล้วก็จะมีหัวให้เปลี่ยนต่างๆนะ เวลาใช้ก็ใส่อย่างนี้เลยจ้า เราใช้แล้วเราชอบหัวนี้มากๆเลย มันทำให้ผมเราดูแบบ ดูมีวอลลุ่มมากขึ้นอ่ะ คือต้องเป็นคนที่ผมน้อยมาก ผมบางมาก แล้วผมก็โคตรจะร่วงมากอะไรอย่างเงี้ย อันนี้นะคะจะเป็นหัวไดนะคะ ไดข้างนี้นะคะ ดีอ่ะ มันสามารถเป่าร้อนเป่าเย็นได้ด้วยนะคะ ด้วยเทคโนโลยีที่เลิศล้ำของเขาเนี่ย เป่าผมอย่างไรไม่รู้มันไม่ร้อน แต่ว่ามันแห้ง ก็จะมากับแกนที่เป็นม้วนผมนะคะ วันนี้ ในผมลุคนี้เราก็ใช้แกนตัวนี้แหละนะคะมา2อันคือเขาจะม้วน2ด้าน ข้างหนึ่งเนี่ย ถ้าลูกศรมันไปทางนี้ก็คือว่าม้วนออกทางนี้เนาะส่วนหัวอีกอันนึงนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนแบบ ตรงๆป่ะสำหรับแบบผมตรงๆอะไรเงี้ย ผมสั้นก็ได้ แล้วก็แบบให้งุ้มตรงปลายก็ได้นะคะ อันนี้แต่ใช้อันนี้มา 2-3 รอบแล้วรู้สึกว่าเฉยๆอ่ะ มันก็ไม่ได้ทำให้ผมแบบเรียบตรงเท่ากับหนีบผมอะไรขนาดนั้น แต่คือก็ยังแบบให้ความตรงแล้วก็ยังมี volume อยู่นะคะสำหรับตัวนี้ ทีนี้ออเดอร์รอบที่2เนี่ยก็เริ่มมีการคุยกับแอนแล้วว่าเอ๊ะจะเอาอะไรดี ตอนแรกก็แบบฉันจะไม่เอาอะไรแล้ว ฉันจะเอาแค่เครื่องเป่าผมไดผมอย่างเดียวของ Dyson เพราะมันก็แบบเจ็บมากแล้วอะไรเงี้ย คือแอนอะแนะนำอันนี้มา เราก็เลย ไหนสอยมาซิอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราก็ยังแบบข้องใจกับอายแชโดว์ของป้าชาลอตอยู่นะว่าแบบ มันจะเป็นยังไงเนี้ย เพราะเรามี Pillow Talk อะนะคะ ที่เป็นควอตอะ แล้วเราก็ว่ามันก็ดีนะ แต่แบบเรายังมีความรู้สึกว่าสี shimmer มันยังไม่ค่อยโดนเราเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่อันนี้แอนบอกว่าเฮ้ยมันดีมากนะแก สีคือแบบนิ่มมาก ถึงแม้ว่าโทนสีอ่ะมันจะเป็นอะไรที่ dupe ได้ แต่เขาก็เป็นสีที่สวยแล้วก็เหมือนแบบคิดมาให้แล้ว ก็จะเป็น palette สีเงินนะคะ ปีที่แล้วรู้สึกว่าจะเป็นสีแชมเปญหรือเปล่านะ อันนั้นนะตักไม่ได้ซื้อนะคะ นี่ด้านใน สีสวยเวอร์ เวอร์วังมากแม่ ดีงามมาก อันนี้จะเป็น1ล็อก 2 3 4 นะคะ เขาก็จะคิดมาแล้วว่าสีโทนไหนใช้ด้วยกัน สีประมาณนี้เห็นไหมว่าสีมันไม่ได้แบบ แปลกตาเราไปไหนเลยนะคะ เป็นสีที่ เราก็คุ้นๆเคยกันอยู่ แต่ว่า จุดขายมันอยู่ที่เนื้อไง เนื้อมันดีอะอย่างแต่งตาในวันนี้นะคะ นี่ก็จะมาจาก3สีแรกนะคะก็จะใช้เป็นโทนแบบสีทอง สีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย แบบนี้เลย เอาสี shimmer มาคัดเบ้าเนี่ย เฮ้ยมันจะ work เหรอวะอะไรเงี้ย แต่แอนบอกว่าเฮ้ยมันได้นะแก เราก็เลยลองดูวันนี้ มันได้จริงอะ สวยด้วยอะนะ ดูเป็นแบบ ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ดูไม่เยอะไม่เวอร์วัง แล้วก็ ทำให้ตาดูมีอะไรอะไรนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้าง happy ตอนแรกคิดว่าถ้าไม่ชอบอะยังไงก็คืนได้อะไรเงี้ย แต่คิดว่าน่าจะเก็บไว้แหละ ก็ถ้าใครอยากจะให้เอามาดูแบบ full review เลยนะคะสำหรับ palette นี้ ก็ คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำให้ หรือว่าใครอยากจะให้เอามาแต่งหน้าหลายๆลุคอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะจัดให้นะ อ่ะ สิ่งถัดมาอันนี้โดนเพื่อนสิง เป็นเพื่อนของดิฉันเองนี่แหละนะคะ นางไปโดนปิดมาที่ Sephora นางก็เลยมาปิดเราอีกต่อหนึ่งนะคะ <laughs> นั่นก็คือ Hourglass นั่นเอง เป็นรองพื้น Vanish นะคะ เราก็แอบใช้แล้วแหละในลุคของวันนี้นะ จากที่เราดูการใช้งานของเขาเนี่ย เขาบอกว่าไม่ต้องใช้เยอะใช่ไหม คือใช้ปั๊มเดียว ใช้นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย เพราะ pigment มันแบบแน่นมากจัดมาก อันนี้ก็ยอมรับนะว่า pigment มันแน่นจริงๆ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ เนื้อมันอาจจะเป็นเนื้อที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยมั้ง ในวันนี้ที่ใช้ครั้งแรกเรารู้สึกว่า มันยังไม่โอเคสำหรับเรานะ เพราะว่าหน้าของเราตอนนี้เราเป็นผด คือไม่รู้ว่ามาจากฝุ่นหรือว่ามาจากการดื่มน้ำไม่เพียงพออะไรก็แล้วแต่ ตรงหน้าผากของเราเนี่ยมันจะเป็นผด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  แล้วพอใช้ตัวนี้ไปคือแบบมันก็จะไปเกาะตามเม็ดต่างๆอะไรเงี้ย มันไม่โอเคไง อาจจะต้องใช้เวลาใช้กับเขาไปอีกสักหน่อยนึงนะคะ แล้วตัวนี้เขาบอกว่าไม่ต้องใช้พวก primer หรืออะไรเลยนะคะ ช่วงนี้เราหน้าค่อนข้างแห้งไง เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือมันจะไม่เหมาะกับคนหน้าแห้งวะหรืออะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวต้องลองใช้ไปอีกสักระยะหนึ่งแล้วกันเนาะ คนจะถามบ่อยมากว่าตัก NC เท่าไหร่ ตัก NC 25 นะคะ แล้วก็ Hourglass นี่ตักใช้เบอร์ Warm Ivory นะ ก็จะมีออก warm กว่าผิวเราไปนิดเดียว นิดเดียวแบบสังเกตไม่ได้หรอก ไม่รู้ แต่ถามว่าลงไปแล้วคือสวย สีก็ไม่ได้ drop อะไรเลยนะคะ แล้วก็เราซื้อไอ้นี่มาคู่กันก็คือ แปรงของ แปรงลงรองพื้นของเขานะคะ นี่เลย แปรงนี้คือดีอ่ะ นุ่ม แล้วเวลาเกลี่ยรองพื้นไปอ่ะ มันไม่เป็นเส้นอ่ะ ทุกคน มันก็แบบเนียนไปกับผิวเลยอ๋ออีกอย่างหนึ่งรองพื้น Vanish ตัวเนี้ย คือเขาจะแบบให้ความเป็นผิว แต่ก็ให้ความปกปิด ตรงนี้แหละที่แบบ มันปิดเรา ทำให้เราตัดสินใจซื้อ เพราะว่าเราชอบความที่ไม่หนา ดูเป็นผิว แต่ให้การปกปิด โจทย์ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย แปรงตัวนี้โอเคดีชอบนะคะ รุ่นนี้ แล้วก็ถัดมาก็เป็น Hourglass อีกหนึ่งที่แบบอยากได้ดินสอแบบนี้มานานแล้วนะคะ แต่ว่ายังหาที่ที่ชอบไม่เจอ เพราะบางทีแบบทาใช้ไปอย่างเงี้ยมันก็แบบไหลหรือแบบมันแข็งเกินไปอะไรเงี้ย นี่เลยของ Hourglass ตัวนี้จะเป็นดินสออายไลเนอร์ที่หัวเล็กมาก 1.5 มิลลิเมตรเลย ตักซื้อสี Canyon ก็คือเป็นสีน้ำตาลเข้ม กล้องตัวนี้อาจจะแบบโฟกัสช้าไปนิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่า <laughs> ซื้อมาแล้วอะเนาะ เอาไปคืนไม่ได้นะกล้อง <laughs> นี่เลยนะคะ ตัวนี้ คือไม่อยากหมุนให้ดู เพราะว่าถ้าเกิดหมุนขึ้นมาแล้วอะมันหมุนกลับไม่ได้ทุกคน อันเนี้ยหมุนขึ้นมาเท่าไหร่แล้วก็คืออยู่แค่นั้นนะคะ แอบมาน้อยนิดนึง เรารู้สึกว่ามันแพงเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าผลิตภัณฑ์มันน้อยมาก แล้วเวลาใช้อ่ะ มีความรู้สึกเปลือง ตักกรีดไป2ตาเนี่ย ตักหมุนไปแบบ3รอบแล้วอะแต่ว่าสีเขาก็คือโอเคมากสวย นี่ อย่างนี้ สิ่งนี้นะคะคือ Milk Makeup เป็น Grip Set and Refresh Spray นะคะ ตัวนี้ก็เป็น Makeup Spray เลยเนาะ แต่เราซื้อขวดเล็กมานะคะ เขามี2ไซส์ เป็นแบบนี้เลย จะเหมือนเป็นน้ำ2ชั้นนะคะ ข้างบนจะเป็นเหมือนสีแบบเขียวๆ ข้างล่างจะเป็นสีฟ้าๆ เวลาใช้ก็เขย่านิดนึงแบบ มันจะมีความผสมกัน ลองฉีดดูนะคะ มีกลิ่นอะไรไหม ไม่นะ ไม่ได้มีกลิ่นอะไรนะ เป็นสเปรย์ที่จะให้ความชุ่มชื้นนะคะ ให้หน้าแบบดูนวลๆ ดูมี radiant ดู glow glow อะไรอย่างเงี้ย มัน glow ไหมล่ะ ดูสิ ช่วยกันดูหน่อยสิ อ่ะ มัน glow ไหม <laughs> ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ มันทำให้หน้าดู fresh ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาจะเป็นเซตนี้นะคะ เป็นไลลาบีนะคะ คือเป็น Aglow Prime Set Duo นะ อย่างนี้เลย ตัวนี้ Setting Spray นะคะ ก็ให้ความแบบชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ตัว Primer ก็จะเป็น Primer Oil นะจ๊ะ เป็น Moisturizer Balance นะคะ ประมาณนั้นให้หน้า glow ก็มันชื่อว่า Aglow ประมาณนั้น คู่ดูโอนี้ยังไม่ได้ลองนะคะ ก็เดี๋ยวจะไว้ลองอย่างไร ชอบไม่ชอบดีไม่ดี ก็เดี๋ยวเอามาบอกกันนะจ๊ะ โอเค ถัดมาจะเป็นนี่เลย อันนี้จะเป็นน้ำหอมนะคะ Replica เป็นน้ำหอมที่แบบเลือกยากมากว่าจะเอากลิ่นอะไรดี ก็เลยเลือกกลิ่น Lazy Sunday <laughs> คือชื่ออะมันเหมือนเรามาก มันเหมาะกับเรามาก เพราะแบบวันอาทิตย์ที่ไรเรารู้สึกขี้เกียจมากๆ แล้วเราก็ไม่ชอบอาบน้ำ <laughs> เสาร์อาทิตย์ <laughs> บอกเขาอีกทำไมเนี่ย ไม่ต้องบอกทุกเรื่องก็ได้ไหม นั่นแหละ เราเป็นคนที่ถ้าเสาร์อาทิตย์เราจะแบบว่าขี้เกียจอะ แล้วเราก็ไม่ค่อยชอบอาบน้ำใช่ไหม เพราะแบบอยู่บ้านอยู่บนเตียง แล้วก็ไม่ลุกไปไหนอะไรประมาณนี้ <laughs> อันนี้คือมันเป็นกลิ่นที่มันใช่เรามากนะ แล้วก็คือหอมอะ หอมจริง อันนี้จะมีความเป็นลิลลี่นะคะ มีความเป็นดอกไม้ ให้สามีดมสามีบอกว่ามันกลิ่นเหมือน you ออกมาจาก shower อะไรเงี้ย คือเหมือนเพิ่งอาบน้ำอะ ก็เนี่ยเนาะ Lazy Sunday พวกที่ไม่ชอบอาบน้ำพอฉีดอันนี้ไปเหมือนแบบเหมือนเพิ่งอาบน้ำมา <laughs> เป็นการอธิบายกลิ่นนี้ได้ดีมาก เข้าใจง่ายว่ะ <laughs> เนาะยี่ห้อนี้แอบแพงนะ ไม่กล้าซื้อขวดเต็มก็เลยได้มาแค่เป็นหลอดเนาะ แค่เป็นหลอดเนี้ยก็ 32 เหรียญแล้วนะ จริงๆ คือแบบ เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ แพงเบอร์นั้นอะออเดอร์รอบที่ 3 crazy ไหมเออ แต่ว่าได้มาสิ่งเดียวนั่นก็คือ Hourglass ตัวนี้นะคะ Ambient Lighting Edit Sculpture นั่นเอง Palette ใหม่ Holiday Edition ทุกคน คืออันเนี้ย มันคืออันเนี้ย สวยงาม อันเนี้ยมีความแบบคิดอยู่นานไง มันเลยเป็นวินาทีสุดท้ายว่าจะสอยดีหรือไม่สอยดี จากที่เราเห็นว่าเขาจะออก palette นี้มา คือเราแบบตาโตเลยนะ เราอยากได้ คือแบบเฮ้ยทำไมสวยอะ คือ palette มันสวยอะแต่ด้านในพอเห็นแล้วก็คือแบบ ก็เฉยๆนะ ซึ่งเนี่ย มันก็เป็นความเฉยๆปาก็ไม่ได้สวยอะไรอะเนาะ มัน <laughs> ก็มีสีที่แบบเราก็เคยมีแล้ว มันก็มี3สีที่เป็นlimited แค่ใน palette นี้เองอะไรอย่างเงี้ยเอง สุดท้ายเป็นไง ก็สอยมาอยู่ดีอะสีที่เขา exclusive แค่ใน palette นี้นะคะ ก็จะมีแค่ตรงนี้นะคะ สีนี้แล้วก็สี bronzer แล้วก็สี blush on ตรงนี้นะคะ ก็ยังไม่ swatch แล้วกัน เพราะว่าอยากจะมาswatch แล้วก็ review เป็นคลิปแยกเลยนะคะ ถ้าใครอยากดูกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่าง <laughs> อีกแล้ว ทำไมพี่ตั๊กชอบให้แบบทำนู่นทำนี่เยอะจังเลย เอ้า ก็อยากให้มีส่วนร่วม นิดนึง <laughs> สิ่งหนึ่งที่มาจาก Sephora แต่ว่าออเดอร์มาก่อนหน้านี้ที่จะมีการเซลล์นะคะ แต่ตัวนี้คือมันก็เซลล์ 50% มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาโชว์ในคลิปนี้ด้วย เขาก็คือเทียนนั่นเอง เป็นเทียนของ Voluspa อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เป็น Macaron Candle Trio เลยนะคะ เซตนี้คือได้มาในราคา 12 เหรียญ สวยๆอ่ะ มาการูนยังไง ก็นี่ไง มันเป็นแบบ อย่างนี้เลย เออ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ดู ถ้าเทียบกับฝ่ามือของเรานะ นี่เลย เปิดมาก็จะเป็นเทียนข้างใน หอม หอมแบบหวานหวาน candy candy มันก็จะมีความแบบกลิ่นส้มๆ ผสมอยู่ในนี้ด้วย น่ารักนะ ยังไม่ได้จุดเลย ยังไม่ได้จุด แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นสีทอง กลิ่นแปลกๆ อันนี้มันมีความแบบ spice อ่ะ จะบอกว่าชอบอันนี้สุด ชอบกลิ่นเนี้ยมีความส้มๆสุด Korean Town มาแล้วเราก็อยากได้ครีมกันแดดนะคะ ก็เลยไปเจอที่ร้านหนึ่งนี่หยิบมา2ตัว ตอนแรกอ่ะ ก็หยิบตัว Dr. Jart มาก่อน เพราะว่าเขามี tester ให้ลองใช่ไหมพอลองเนื้อของทอก พอลองเนื้อของ Dr. Jart แล้วก็แบบมันโอเคนะ มันไม่ได้แบบดูหนักเกินไปดูแบบเบาๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วพนักงานเขาบอกว่า เนี่ยของ Purito อ่ะกำลังเทรนเลยนะ คือขายดีแล้วคนก็นิยมอะไรอย่างเงี้ยหันไป18 เหรียญนี่นะ ก็เลยหยิบมาด้วย อันนี้คือ 18 เหรียญของ Dr. Jart 25 เหรียญสรุปพอลองใช้ทั้งคู่ชอบอันนี้มากกว่าอีก เป็นแบบนี้เลยนะคะ เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้ แล้วเขาไม่ได้หนักมากแล้วก็ ให้ความชุ่มชื้นได้ดีเห็นไหมคะ นะ ส่วนของ Purito จะเป็น อะไรเนี่ย Centella Green Level Safe Sun มี SPF 50 เหมือนกัน แล้วก็ PA 4บวกเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่ามันจะไม่ sticky คือไม่เหนียว แล้วก็ไม่มี white cast คือไม่เป็นคราบขาวๆ แล้วก็ เป็น Organic UV Filters อันนี้เราไม่เข้าใจว่าคืออะไร UV filter organic เลยหรอ แต่คือเนื้อมันดีอะทุกคน เนื้อแบบเบาๆ บางๆ Purito ไม่เคยใช้ไม่เคยได้ยินด้วย เพิ่งเห็นในร้านเกาหลีครั้งแรกนี่แหละ เนื้อคล้ายๆกับของ Dr. Jart เลยนะคะ แต่อันนี้บางกว่า เดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยเนื้อแบบเนื้อเป็นน้ำมากกว่าของ Dr. Jart ก็เลยชอบของ Purito มากกว่า นี่ เห็นไหม แต่ถ้าเอาความชุ่มชื้นอะ Dr. Jart ชนะเลิศไปเลยจ้า ดูสิ ว้าวๆ ชุ่มชื้นมาก แต่อันนี้ก็คือไม่ได้แย่ มีความเป็นน้ำๆ แล้วก็ซึมๆ เนื้อบางไง อ่ะ สุดท้ายนะคะ จะเป็นการช้อปปิ้งมาจาก eBay นะบล็อกเกอร์ที่ไทยอะไรเงี้ย review ยี่ห้อนี้กัน ก็เลยอยากจะลองยี่ห้อนี้บ้าง เขาก็คือแจซองมุนนั่นเองนะคะ นี่เลย ตักได้ cushion มา แต่เป็น cushion รุ่น คือเขาจะมีอยู่ 2-3 รุ่นนะ อันนี้เป็น Master Class Radiant Cushion นะคะ มี SPF 50 บวก แล้วก็มี PA 3 บวกนะคะ ตักซื้อสี Y4 มาเป็นสี sand นะ เป็นแบบนี้เลย สั่งมาจาก eBay ก็บินตรงมาจากเกาหลีเลยจ้า นี่ ด้วยความอยากใช้มาก นี่เลย ตลับสวยเก๋ไก๋ เปิดมาด้านใน ชอบพับอะ พับเขามีความแบบ มันอย่างเงี้ย ทุกคนมันเข้าแบบร่องตาอย่างนี้ได้ดีนะ พับนุ่มนะ อันนี้ยังไม่ได้แกะใช้นะคะ แต่อยากลองใช้มาก ใครอยากให้ทำแบบ review ลองใช้ cushion ของตัวจาซองมุนตัวนี้นะคะ ก็กดไลค์แล้วก็ leave comment มาได้นะว่าอยากให้ทำ คือ review คนอื่นเขาก็ทำมาเยอะแล้วแหละนะ โอเค จบแล้วหมดแล้วทุกสิ่งอย่างตาขอฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครที่ดูคลิปของตาเสร็จแล้วนะ อย่าลืมไปดูคลิปของคุณแอนด้วยนะคะ ไปดูกันว่าคุณแอนช็อปอะไรมาบ้างนะคะ คือคุณแอนจะมีแบบว่ามินิ review ด้วยนะ ฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่มาดูช่องของตาครั้งนี้ครั้งแรกนะ อย่าลืมกด subscribe กันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของเรานะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็คงจะมีเพียงแค่นี้แหละ เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะจ๊ะวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ